ละครดีจริมเนี่ยเอาทีคือซื้อว่าเทเลยนะตัวนี้แต่ทีทายเวล้างตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวซุกนี่ยตัวกินได้เนโปตลอดนาะสียด้ว่สบยมไปก่อนเป็นจินเตอร์ได้เงทครละบอลดีไปเฮาอาไปกินเขาเนี่ยกิน้อที่จกินเขาเรี่ง่าอเพื่อนเมื่อาเขามีามี

เราไปกินหาตุ๊กก้าทอด่ะไมาหาตุ๊ก้ชื่ออยู่บอกครละอยู่บอกครเหอแล้วอ็อนบอกห้องสุสารนี่ไมู่บูดไปนะหนึ่งมัดอยู่้ขอสูตโอ้เกือบไหมเกือบไหมใส่เกือบตัวนี้จิไปใส่หม้อนี่แม่นเกือบใส่จิไปขืนคอนเสิร์ตเพื่อนเนี่ยอยู่ไอ้เตรงเกือบไหมเลยใส่บวขาวนะ อ่ามีเสียใหญ่ใจดีเนาะสนับสนุนซาปโนเนาะเสียซาปโนรวยสุดนะฮะแต่จริงๆแล้วอีจริงๆแล้วก็หักเงินตัวนั้นเนาะเงินตัวออ่อนเสือเนาะอ่าสิอุ้ดนี่ครับสื้อให้เจ้าของเนาะครูหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะมันมาสิซื้อใหาย ใส่ไปเล่นครัวพอดีใออส่ออกกําลังกายเนี่ยออกจากไรตัวไรไอ้สู้เราส,สิสื่อหาย,ยารเรืกอกันโดดเออมือเกาะกันดิมือเกาะกันเออมือเกาะอ้าวเกือบไหมโอ้ตต่โอ้เสียเฮาเหมดกุญายเสียมีเงิน <c oughs> เพฟนจะได้เลยใจเงินออกรลายปานนี้ สนับสนุนน้องแน่โอ้ยเ่าก็ว่ากเสีอดผู้เสียผู้าบก็สนับสนุนเงานี่คือเกิดใหม่นอโซฟานาซื้สองคู่นี้น่นอนเดี๋ยวเอาเนาะเป็นจะไดนได้จะซื่อหายถือใจอยู่วะยกปูให้อุ้ยหมดเยเดียดเน่ออจัดให้ แนห้องสีออกแดงทานอาหารเดคอหน่้ของกันอเป็อเใคร้างอีกดิมันยเห็นมันนเซ็กถ้ามีไดบมันหลตัวโอเคเลยทกินตัวกฮะตาตัวเอนตเนดีนอดีเ เดกน่แรกคลขาเบิงงเนอขนอน I Tech, นอนืนคอนเส์ตที่ไอติเกิอบไม่เกิอบไม่แล้วก็ค้างน้ำยิทีขืนคอนเสนิอตะคนสีแดเบิงงเพิรนกนอกอยู่ไอต c h เหยียงจัน,นรับแนลังข่าวีจันหอยเดี๋ยวีคืนผมซื่อว่าเทเลยนะตัวนี้ ใช่เรื่องล้างของฝนรองเทียงเนาะนะฮะกินเขากินน้ำมันอืมอเป็นเมาโซพระหน้าซาเนียลคนคุนคู่ประทับขำสู้น้องลุงนอกบานนี้เขาจะไปกินเขากดีแหละเชียวลุงท่าออกจากหานี่ออกไปกินเขากับตัวน้อง งน้องน้องเศร้าเนี่ยน้องถ่ายมา่าให้น้องไปกินข้าวเศร้าก่อนจกินข้าวเปียกเข้ากินข้าวเพียนทกเขาสคนรับโซ่ะเจอกันที่หาอาหารวดีน้องก็มาหาอาหารแล้วเนาะี่มัในหางว่ามีนกิ่าพอพนพอพอีเจบนอ่ากนขาวงพานเนาะีเจบเยอะ ตอนเอาจิตัดไปใส่ตอนกินอาหารเนี่ยะฮะหอซินังยี่ห้อนั้นซินังรวมกันเพราะเขาก็ต้งมาห่อหนาอาหารบรรยากาศหารนี่เนาะค้นไร่ดีตอนเ่ามากินค้นมาไร่ป่านนี้เนาะเสียงค้นไร่ดีเามาข้นไร่ห่อกำลังนั่งทางสซ่างเมนูอาหารเดี๋ยวจะสีสูงเมนูอาหารให้เบิ่งว่ามียังไงตอนนั้นนานก็มอเจี๊ยบนั่น อาตัวเกมไทยเจ้าหนเดตัวไทยตัวเพลงเจ้าหนเดไอเจเบิ้งอ่ะยุหานี่เดเตมันไทยอยู่ตัวถัดไปหนี่ตัวเกมไทยตอนนะครฮะไอคูเบิ้งไอเม่นโทรศัดไปหนี่นออว่าเป็นออกสองล้าออกสองช่างว่าตอนนั้นวะาโบจื้อสองฮะสองเหล้าเนาะอ่าโบหูกันออก่าออกซิเมนเล้าสตาร์ก่ะเล้าอะไรเนี่ยอยู่เวียงจันทร์นี่แหละ เกี่ยวกินเข่าแล้ะฮอดมิลวานฮอดจีไทยเบอร์อีกเพื่อนึงอันนี้คือของกินก่อนสิกินนั่นนี้ก่อนสิกินผัวมาบอกว่าพี่นอนแมนแมนพักเนาะกินจังครับแจวพักกับหมักฟีแจวยังไงพอพีชแกงไม่สมเนาะกินกับพักเนาะมันโมแมนแจวบองเนาะ แม่คืออู้แม่ทองตบมือเลยดีใจแห้งแม่ทองว่ะนี่คือแม่อ่าเพื่อนยังวะมาเพียลกเออลาบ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 เลียงจันลาบเลียงจันทรดื่มไปามาเพียลาบเยงจันวันนี้โซ่พ่อหน้าผมคุ่เว้นเปิดสองหนอเพราะว่าลืมโกโปรในรถไอตัวโตมันในมันเปิด ได้ขูดจะกินยี่ว้อนี่กินได้รยี่ว้อดิฟน้องแายบผมกินดิฟเนาะเพราะว่าเป็นหักสาสุขภาพแบบผมเคยกินผมนมากินเนาะมันแต่แต่คนได้สิกินดิฟเป็นสิกินสุกสิเป็นจะไดรก็สางอ่าเป็นสิกินดิฟเป็นสิกินสุกว่ามันก็คือว่าแต่๋น้องยังเด็กหน่อยอยู่เป็นน้องสีมากกินแบบสวยด,ดวดเครือพวกนี้แลก็น,นี้แบบก็บผู้เบ่าหน้ามเนาะ่วนหมอแห้่ยวนี่ทั้งคางกับ มากอยู่ยวกินดิบมากว่ะสมหรับโลกนุ่มก็ยังกินดิบๆเนาะอาหารอาหารมาเต็มๆหมซะมีนดำย่อยอินซื้อดำย่อย่าวันนี้ห้องข้าวแกกินเขากินเบิ่อนแดงหวัดเนี่เนาะต้องกินกินเพื่อนหายกินเผาเป็นไดงวันนี้กินซุปนี่เนี่ยตัวนี้ตัวซุปเนี่ยัวกินได้เนี่ย ยกโปตลอดเนาะเสื่อรึเป่่หไปก่อนเอพีจินเตอได้เองยกสีนี่แต่มัยกสนี่กงเกงขวทั้งชุดมนนอพอปูแต่ก็พอที่เจมย้อนหอีเดินทางไปสื่อรืงนุง เพราะว่าแต่ละคนเครื่องกลุ่มกระมดเอาแบบไม่อหม้นกันดอยเขาจะซีลองกินน้ำล้างน้องน้องจัดกิ้นเขาแล้วเนาะล้องไอ้กล้วยมากินเนาะโอ้จ้าฟูงกินก็ ไอเจมดินวะฮะเอาเจมดินมั้งเจมเนื้อปมีเจ้าของเนี่ยนี่เห็น่วบอกอยู่ล่วยไขกล่วยไข่นี่นเอาตรงนี้นี่เขาเอา้อไข้ามันเี่ลข้ามันเี่ยอยู่ไกลนี่เราเกิดไ้วะไม่ยานป่วยหอม่วยไขนี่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  เนี่ยผมหยู่ข้อใส่มันได้เนี่ยนมันเป็นวียังวะอือมูกนี่ฮ่าใส่ไ้ใส่ไ้เก็บไว้ใส่ก็ต้งสูงนี่ต้อยากินเขาแล้วเขาก็กินกล้วยโมกินต่อนเพราะจะหวานรสเขาน้ำซองอ้าวกินแล้วอิ่มคากันบ่ อิมค<ย> er ่น like <Yeah, sure. S 1> mm ี้อิ่มบุญ้าฟู้งกินอยู่บ่อยบ่อยบ่อเนาะเนวนเาะนี่ยเนาะเียนสองไปได้เงินบอกอเพื่อนจีไทยทำ่ยเยอะนะถอ้าสิองแแก้วแห่อไปเลือกเสื้อเสื้อของคือจิงงานหาินมูกระจนแฮงแขวเนาะหมห้าก็มีหมูหมอห้าก็มีหมแปดหมกปักหมกปึกก็มีเว้ยตแมันอยู่ห้านเนาะ หวงนี้ก yeah. yeah. oh. ัย sure. ่างฟากันขึ้นหมวัสดีเ้ามาหอดอะไรให้สวัสดีผู้ว่าสนใจเปิดบันชี่โลเรียนนั่งาดลมนี่กดนผาแล้วก็ูน้าเลือเครื่องฮะส่งแต่กระสุนาหน้าครับ้านเปิดเครื่องเป็นเทศกาลยังหรอเช้าผมค กเก็บดอกปหยองมันเลยนหน่ามาเจียวมากมากมันซื้อหมัดนึงเจ้ตุ่มโตห่งเจียยือตุ่มโตห่งมาซื้อเกลีงหนอ่งโดข้าวตี๋น้องคนซื้อไปตอนไหนกันน้องงมีเด็ดไม่มี้ำาซ่ปะซื้อลำโซ่ก็ไม่ยอมถึงข้นด้านน ไม่เจยมที่ดีนี่ที่กล่องนี่อาต้งต่ไนเคซื้อเนี่เปล่าก็ป็นแหละกซื้อแบบนั้นแหละเป็นแบบบลกซื้อซื้ออะไรซื้อตั้งตัวต้นเขาไปหันบล็อกเนี่ยามตัวตัแรกนี้แต่งล่ังนะโมแหลงนี้นะตะเกือบไม่ชุดไม้อนโื่คอนเสิรเทโคเทเลยนะเวหออยังมาเหลือเครือยังอยู่โซ่กดาาของมัน็ชิจันหาตัวเลยโซ่กระดาษเขียง่ กูปปทำคมสูดๆุนอยู่สูนุ้นุ่นหนาลุ่นหลังแห้งใจแห้งรอรอเคถัดถ่ายนนงเี่ยนออมีือปลาโซสี่ไฮข้าวันี่เ่าไหร่ตรงไหมข้าไหม

ข้าสีเดินทางของฮุงแฮมเขาคืนเนาะแต่เจอกันตอนแรกตอนแรกขึ้นข้อเสือเนาะขังแหกของ TX เอ็กทีเอ็กทูอยู่ไอเทร็กและอีกตัวต่อไปข้อสี่ไทยอีพีตัวต่อไปทริปตัวต่อไปของเพิ่์นขิดเพิร์นเจอกันจีโยงแฮมหายเลยเงี้ยวกระทายตอนนี้ไาทีเอ็กทูไปไหนมาลงกับปวดเงี่ยว บวกกาไปนอบวกกาไปแ่คืออยู่หานะคะหนาะบวกกาไปเนบููะไรรบทนทามเขาเลยของหน้าิเบัเอาไปยนี่ตอนเปห้องหน้าท่านทามก่อนที่เทำไปห้องหน้าทานเลยซื้อเลยวะอ้เ เจรีวย่างดีของนาปวดขึ้นกันแหะเรื่องกับเจี๊ยบของบิ๊กมาติดหาหลังจากของงากูเจอแฟนครับมันเหมือนอ้าวยไถ่ายอไรใจใจได้ใจมีไม่ใู่ anh nháy luôn đấy, phải... chị... Chị... Cười... Chị... cái này là cái gì vậy? cái này gì <hơi hơi> เอาได้่คนทยเด้เอาเด้โอนโก้สแตรอีเลยปะเน่งาีโก้แต่บงเลยโก้่เรียกันกอนเรียกองนี้พี่เมยได้จ่อจมแป้เดียวเดียวเดี่ยวเดล้างกองนี้ได้ะเก่งเันดูเลยอาแม่หยับคือ่ทยวี่ีโอแม่รากิกซานโลนี่่อ่าแม่น่ปสิเปไอต็กเดีววาสิพาเพิ่นไปอันเพิร์สวยอยู่ไอต็ก มีเินเ็แม่แม่มื้นีเหลือแม่แม่เหมอนี่ตันแรกไม่ได้จังปีนี้ดีไัยป้าชมพิลูกมาไทดีดีดมใ่แด้วสมใ่แด้้างน้ามีงนไดี๋ดให้พอมีชุห้ด้วยแล้วไม่ด้เลยไม่ดีเลไม่ดเลยไม่ดม่ดี านีแม hey ่นว่านักรองบมมีคารุบมีแต่นมอมมีเตญะนมอันนี้นักห้องล่างอนาคตเนาะซื้อยักซื้อยังแนะน้ำเลยก็ได้ซือตะตะซื้อตะอีกพูดนึงเนิดทันสโมกทันสโมกโอีว่าทานสโมกจยเป็นสีดิไม่จังคืออ่หนองมายามมาดีน้ำโซฟานาโซฟาหนาซาแนลเนาะ โอ้เป oh, mm ็น hmm. น oh, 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 mm ักนักเลยส่วงนี้นักวิวขนาดโอ้ผู้ดีผูดีผูลองเลยเใส่เบอ้์เนี่ตี้โอ้ยฝ่าวงยางไปโอ้ติดเหลืวหัวนมมาวางบอกหน้าตาบอกลองมนชุดเลยนั่งน่กดเล่นไปนั่งี่หววาจะยนี่นี่เนาะ เออนั่งท้ายฉันก็ได้เออทำางกกูดก่อนเลยเอามาหนีเม็นเฮาสีมาหอนหองเลยเกี่ยมอาบน้ำแต่งตัวไ,ไปหอค <ไป S 2> อนเสิร์ตเนาะนีะ่ต็มเมนเป็นอีกทิศหนึ่งของโวกเข้าหนมานทิศที่สองเลยเมนว่าเพียงจันเอ่อไม่ไพ่กับเกี่ยมเบิร์เนาะสูดไม้เบิร์เนาะโซฟาสูดไม้ตาจอก パーティーมาดินน้ําบัดนี้ทีเจ็บก็ชุดใหม่เจคทูก็ชุดใหม่สายๆุดใหม่ผู้สเบือลางก็ุดใหม่คือกันอ่าผู้สนับสนุนเนโซน